สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครมองหานะครับ รถที่เป็นรถที่แบบ เก่าเก็บนะครับ สภาพอะไหล่เดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ เช่นแบบวิทยุไม่เคยเปลี่ยนนะครับล้อก็ยังเป็นล้อเดิมจากศูนย์เนี่ย วันนี้นะครับ ผมมีโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยสภาพใน1ใน100 1ในพันแน่นอนนะครับ ใครหานะครับรีบๆเลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Honda City ZX นะครับเกียร์ออโต้ปี 2008 นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ คันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่าครับ เพราะว่ารถมันสวยมากๆนะครับ ราคา 189,000 บาทนะครับ คุ้มๆนะครับ ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทเนี่ย อยากให้ได้ใช้ ใครมองหารถคันแรกหรือว่าหาเป็นรถสำรองไว้ใช้งานนะคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รีบมาดูเลยนะครับ ไปไวแน่นอนสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวตามที่ไปดูสภาพว่ามันจะสวยเหมือนที่โม้หรือเปล่านะครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไล่ให้ดูความเดิมจากห้องเครื่องก่อนละกันนะครับ ก่อนจะไปดู body รอบๆคันนะครับ ผมให้ดูเกือบทุกๆคันเลยนะครับ ว่ารถที่เราเนี่ยมันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมานะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงก่อนครับ ปี 2008 แล้วนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยทำสีนะครับน็อตแก้มเกิ้มครบเดิมนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ มีแค่คราบฝุ่นๆนะรถเพิ่งเข้ามานะ อันนี้บอกได้เลยอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับน็อตแก้มนะครับ ซ้ายขวาไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนี่เดิมๆทุกชิ้นนะครับ ซีลเดินสวยนะครับ เดินเรียบนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ ตรงด้านหน้าคมๆเลยนะครับมอกอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้เนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวไปดู body รอบๆกันไปเลยครับผมสำหรับรูปโฉมนะครับด้านนอกนะครับ ตัวนี้เป็น Honda City ZX ตัว Minor Change นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ไฟหน้านะครับจะสังเกตนะครับ จะมีอมสีฟ้าๆตรงด้านนี้นะครับนะครับล้อเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ใครที่ชอบความเดิมนะครับ เหมือนที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ คันนี้เดิมแน่นอนนะครับ สนิทเลยนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับ วิทยุอะไรนี่ก็ยังเป็นของศูนย์เดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ลูกค้ามือแรกมือเดียวนะครับ มาดูเล่มได้เลยนะครับ ไม่เคยดมแก๊สเลยนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายนะครับ ขาวแดงนะครับ เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ นี่นะครับ สภาพนี้จัดมากนะครับคันนี้บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในดีกว่าครับ ว่าลูกค้ารักษาขนาดไหนนะครับ นี่นะครับสำหรับภายในนะครับ เบาะผ้านะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ปีขนาดนี้นะครับ ใช้รักษาได้ขนาดนี้นะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ นี่ยังไม่เก็บงานเลยไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ นี่เลยครับ รีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เบาะเบอร์ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ ใส่วิ้งเลยนะครับ นี่ครับวิทยุ MP3 เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ ปรับโหมด7 speed ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กว้างๆสวยๆนะครับ คันนี้ขอไม่รีวิวเยอะนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ อยากให้มาดูนะครับ ก็ราคา 189,000 บาทเนี่ย สำหรับสภาพนี้นะครับ บอกได้เลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ก็โทรหาซิงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 086-312-4545 นะครับ รีบมานะครับ ใครอยากหารถคันแรกไว้ใช้นะครับ หรือว่าเป็นรถสำรองในครอบครัวนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังได้ไปใช้ยาวๆแน่นอน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ